กำลังหมุนเลขหน้าติ โอ้ย ชุมนุม ชุมนุมเลข ลุ้นแต่เลขหน้าไป
เอาฮ้อน
ถืกบน มื้อนี้อากาศฮ้อนนะเนาะ
มื้อเช้าหมอกหลาย
เซียนไชยาเดี่ยวตัวใด เอ้า เดี่ยวตัวใด
โอ้ย เดี่ยวตัวใดมันสิออกแล้ว มันออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้ว
41
เดี๋ยวบ่ทันกันอยู่ดี เลขหน้าตัวนั้น
เลขหน้า
2 3
236 ออกไปแล้ว 236 นะ
23 มาแล้ว โอ้ย 236 ออกแล้ว
236
สองหกออกมาแล้ว บ่มา
เสียเลขกับปั่นเสียบอล
บ่มาแล้ว
โอ้ย ปั่นเสียมวย <laughs> ตู้จอมมาแล้วบ่ ตู้จอม ผู้บ่ซื้อก็มาเชียร์นำหมู่ ปั่นเชียร์มวยนั่นเด้
เราไปไสบนครัวป่า
เลขเพชรพารวยตัวใดก่อ มึงเฮ็ดได้ตัวใด
โอ้ย เฮ็ดจำบ่ได้แล้ว
เนี่ย เจ้าของซื้อมันเจ้าของเฮ็ดแหม ที่มันเคยเข้าน่ะ
จักซื้อตัวใด ซื้อนั้น บ่ได้ซื้อแต่ของเจ้าของได้ ซื้อนำของ
ของเจ้าของนั่นนะ ได้ตัวใด
บ่ได้หลายตัว
เนาะ จุเทื่อคือว่าได้ตัวเดียว
บ่ ตัวเดียวก็ตัดซื้อเอาตัวเดียว
ตัวใดล่ะ
ตัดตัวใดเนี่ย โอ้ มัน
โอ้
หลายแล้ว
ที่สามของเที่ยว
28 36 37
เด่นตัวใดล่ะ
36
36
36 ตัวเดียว
ออกไปแล้ว
มีแล้วลอตเตอรี่ 236
หาซื้อมาแผงเขามีแล้วนำรถเดียวเลี้ยง
236 ครับผม
คอยถืกหน้าถืกหลัง
บ่ใครสนใจเลขหน้า สนใจแต่เลขท้าย
834
834
834
834 ครับผม เลขหน้าครั้งที่สองครับผมนะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
8
นี่คือมันมีสามตัว
เลขอะ
สามตัวครั้งที่หนึ่ง อ้าว ให้ได้ลุ้นเด้อ จั่งใดก็ให้มี 32 ติด
เออ ซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ลุ้นเลขท้าย
ลุ้นสี่รางวัล ห้ารางวัล หกรางวัล
เลขท้ายสามตัวครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
สองสามเดียว
234
234
โ
อ้ย คือบอก 432
834
โอ้ย มันก็บ่ได้แล้ว มันมา 234 มันก็บ่แม่นใกล้แล้วลอตเตอรี่
4232 ก็สิได้ลุ้นกัน
ออกไปแล้ว 23
อันเนี้ย
ฮะ
อันนี้ขึ้นจะสามแถม 236 834 แล้วก็ 234
เขาล็อก เขาล็อก
มีแต่ 234 แถวบ้านนี่
เขาล็อกเลขสามแล้ว
เขายังบอกว่าสามมาแฮง
เขาล็อกเลขสามไว้แล้ว
เลขสามมาแฮง
บ้านมีแต่ 234 เลขสามแหม
ฮ้อนเลยเด้อ
เฮ้ย นี่นะอันต
เลขสามตัว
เป็นเขา
บ้านเลขสามเข้าเลยมันสิมาบ่ล่ะนี่
ลุ้นมันกัน
มาคือเก่า
ป้าด2 3 4
เลขสองก็มาแล้ว เห็นบ่
เขาบ่
เลขหน้าก็สอง
คือเขา
โอ้ย
เลขหน้าก็สองคือเขาทวงไว้แล้วสองกับสามนั่นน่ะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มันก็บ่ใกล้แล้วมันออกสิ
ทวงไว้แล้วสองกับสามน่ะ
อย่าเถียงกันออก32ที่มากินเขาสองมือ
โอ้ยกินแตะเบียร์
โอ้ย
กินแตะเนื้อ
ปูลมไส้ทางว่าอันถือบินไปขึ้นน้ำเพิ่นหนุน
ออก32รับประกันเลย
26ก็ออกไปแล้วมันบ่ทางหน้า
ออกแค่32
เป็นหลักร้อยไปแล้ว
2 3 4เนาะ
แม่นเป็นหลักร้อย
เลขเนี่ยออก2 กับ4ไปซื้อ
เปีย3 4
แล้ววันที่หนึ่งต้อง32แน่นอน
เลข2 3 4เนี่ยมาแห้งเลย
อหย่างว่าเลขคือยังมีตาตัวเดียว
เขาทวงไว้แล้วสองกับสาม
โอ้ย
ท้ายสามตัวครั้งสุดท้ายครับผมครั้งที่สอง
กันบ่แม่กันบ่ติดสองติดสามอีก
ซื้อเลขบ่ติดสามบ่ได้เงินตัวซั่น
บ่ติดสองติดสามบ่ได้เงินเลยเลขท้าย
แมนควบนั่น
เนี่ยมันก็มีแต่สามอ่ะสามอยู่หลักสิบเบิดล่ะ
แม่น
เอาเงียบ
เอ้ยอย่าว่าสามกับสองเด้อ
เก้า
6 9 1
691
โอ้ยลอตเตอรี่มันบ่ไกลเลยบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่อัน691เลยเนาะ
ขนาดสิออกสาม
เออ
สี่สามสองได้รุ่นนะ
ไม่ได้รุ่นเลย
คนได้รุ่นลอตเตอรี่
31 ออก91
เรื่องที่ผมเนี่ย2 3
โอ้ยลอตเตอรี่บ่ไกลเลยล่ะเลขท้ายล่ะ
บาท
ไป
แล้วซื้อ32คนละ
เอาบัตรครับผม
ไม่ได้ซื้อ
เลขท้ายสองตัวครับผม
เอาเลยค่ะ
ออกมาแล้วออกมาโหลดเอมันถือแล้ว
รับสี่
ถูกปูยาเอ้ย
บ่เคยถือจับรับถือรับสี่ยังรับเอาหนึ่งเนาะ
8กับ7 8กับ7บ่มาเลยบ่มีเลย
รับได้บัดนี้
แจกกับเกียรติมันรางวัลที่หนึ่งคน
ว่าแปดมาอยู่กันเลขหน้านี่ตัวหนึงนี่
รางวัลที่หนึ่งคน
หลักที่หนึ่งและหลักที่สี่
แปด
มันต้องมี32เอา
แปดมาตัวเดียวหา
คนแรกหลักสาม
มา
ผมมีหลัก32รับประกันรอด
ไอ้แม่กับลูกมันเถียงกัน
สามแน่นอน
แม่กับลูกมันเถียงกัน
เอาตั้งมานี่
หมุนลงมาหมุนลงมา
พวกกินเขาสองมือออก32
โอ้
เขาเป็นมาคุย
เอาแม่เหล็กคุณได้ใส่อันบักกัน
กินสักก๋วยเตี๋ยว
บักสามกับสองนี่เอาแม่เหล็กใส่บนนั้นยังสิตกลงมาว่าลอตเตอรี่มันบ่ไกลล่ะ
เอาออกมากมาดิ
ออกต้นไหนสี่มาออกสี่มันผีผีออกมันออกผีเข้า
โอ้ยออก32ออก32ให้ประหารไปกินเขา
32โอ้ยรับกินรถ32นั่นน่ะ
รับกินเลย32 บาท
เนี่ย ออกมาตรงตรง
50ใบคุณเนาะ
ตรงตรงๆออกมาเลย
เอาออกมาออก32นั่นน่ะ
หลักหนึ่ง
32
16
32
16 18 15 17 17
07 07 อีก
โอ้ย 07
07 แม่ตู้กอง
อ่ะ 07 ผมมีอยู่แม่
07
ผมมีนะ 15 16 17
โอ้ย 07 แม่ตู้กอง ลูกกองแล้วได้แสนกว่า
บอกซื้อเลข 07
เออ
โอ้ย ถึงว่า
ได้ลอตเตอรี่อยู่
โอ้ย
โอ้ย กระลอง
เลขออก 07 นี่แม่
17
ตัดถิ่มมีอยู่นี่ 05 06 07 น่ะ
ตู้กองได้เป็นแสนกว่า ตู้กองน่ะ เลขเรามักเนาะ มัก 07 กับ 35 ข่อยคือบ่กัน ข่อยว่าสิซื้ออยู่ ข่อยบ่ซื้อ มันจังใด โอ้ย ท่านผู้ชม เออ
โอ้ย ข้างล่างบ่ถืออีก หมดหวังหมดสิทธิ์
ตาด เลขแม่ตู้กองบ่แม่นเฮเบิดบ้านแล้วบ่ ยังได้เฮเลยยายกอง
7 กับ 8 มาเก็บแล้วว่าก็ซื้อ 07 8
ข่อยซื้อ 09 ตั้ง 100 หนึ่ง ซื้อ 09 07 ได้ซื้อนำบ่บุนี่ ย่านบ่ได้ซื้ออยู่
ว่า 7 ว่า 8 อยู่ดอก แต่ว่ามันใส่บ่ถึง มันเอาของใส่
ได้แฮง
ย่านบ่ได้ซื้ออยู่
แล้วเลขใส่บ่ถึงเลย
เฮ้ย
ตัด
เปิดแล้วแม่นบ่บัดนี้
แสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เอาออกมา ติดหนึ่งแล้วซะถูกเด้อ
ก็ออกตัว
ติดหนึ่งเด้อ
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มีนาคม
เงียบเงียบ
2565
ตื่นเต้นแท้วะ
เลขที่ออก
สั่น
สามตัวด้วยลูก
โอ้ย 32 ก็คือ
061
9 0
905
หายดิ
โอ้ย
05 โอ้ย ลอตเตอรี่บักแม็กจับไว้ออกเลข
905
ไม่ใช่เลขหน้า
คือข้อสามตัวเลยของแม็ก
ของแม็กถือสามตัวเลย เห็นบ่เลขมาบ่
0705
ออก 07 ออก
ยายกองสิถืออยู่บ่
งวดมันบ่ออกจังซี่เนาะ
เสียหลาย
061 มาเลยแม่ออก 905 อยู่
งวดมึงนึงบ่ออกตัวนี้เนาะ งวดมึงนึง
ว่ามันเลข
คือว่า 985
บ่กัน บ่กัน
บ่กัน
บ่ศูนย์มันบ่มา
บ่กัน
กันคือบ่กันนี่นะ เบิ่งนะ
บ่กัน บ่กัน
ลอตเตอรี่ของแม็ก
ว่าใน 705 มา
05 06 07 ตัดถิ่มหมดเลย
750
โอ้ เสียดายครับผม
บ่แม่นเก้า
ครับผมเนาะ
โอ้ย หามา
บ้านเลขบักแม็กแหม เลขบักแม็ก 95
คนที่ลอตเตอรี่สามตัว
โอ้ย
905 มันถึง
จ่อยเบิดทั่วประเทศ
บู 38 เด็ก บู 38 เด็ก 095 เห็นบ่
095 บ่
มี หาเราอยู่เนาะ 095 ของเราน่ะ
เลขเพิ่นไขมา 705
มีอยู่ 095
เจ้าใดถูกแน่ละประหัดบัดนี้
โอ้ย เลขบ่ถือ บ่มีเจ้าถือ
เลขเส้นสว่างเด้ 50 ก็ถือ 05
เออ แม่นอยู่
50
แม่กัลยาก็ให้ถูก 50 วงแตกท่านผู้ชม เงียบ เม็ดซีรี เม็ดซีรี ป๊าด เลขบ่มีติดเก้าแหมมีติดศูนย์ติดห้าอยู่แต่ว่าบ่ติดเก้าไปติดแปด ไปติดแปดไปติดเจ็ดพุ่น เออ ศูนย์บนศูนย์ล่างก็ตายทั้งตัวเลยนี่ ตาเลขวิ่งกูวิ่งแปด วิ่งแปดมันเสี่ยวหนีค้อนว่ะ 905ถือบ่ ถือบ่ ว่าตัดซื้อสองตัวมั้งคันแม่นนี่ ได้กินบ่เบิดตีนเบิดมือบ่บัดนี้ไสล่ะ โอ้ยบ่ถืกค่ะท่านผู้ชมบ่ถืกบ่ถืกผู้ใดถืกมาอุดหนุนครีมเด้อ <laughs> กาแฟงวดหน้าใหม่เนาะแม่เนาะ
งวดหน้าเอาไหมถ้ามันเป็นยุ่งสิเอาหลานโทรมาแล้วเว้ยเลขออกข่อยว่าข่อยสิขี่แตกเหี่ยวเหี่ยวว่าซั่นเบิดหมื่นกว่าตายคักๆข่อยว่าซั่นอันมันพอดีว่าเลขออกเลยป๊าดมาคิวแต่แม่ตู่มาคิวแต่แม่ตู่จะมาคิวคักแต่บัดนี้
อืม
ผู้ใดโทรมาบอกเบิดทุกคน แต่ว่าแม่บ่อันนั้นคือ อันบ่ทันอยากให้ออกอัน ออกสดจังซี่นะแต่คนก็ได้ยินอยู่แม่นบ่
คนได้ยินแล้วมื้อเช้านี่จินเพิ่นแม่โทรมาหนูก็อันนั้นเด้ ก็อัดคลิปก็อัดคลิปเลยจังหวะที่สิอ่านไลฟ์สดพอดีอัดกำลังว่าสิไลฟ์สดก็อัดเลย
เออ
อ่ะก็เขียนไว้อยู่จักบุญวาสนาหยังดอกแม่เอ้ยนี่แม่
เขียนไว้อยู่แม่นบ่
เขียนไว้อยู่เขียนว่าแม่นี่ แม่นี่550นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออแม่ไปเบิ่งในคลิปเด้อนี่ ในคลิปนี่ แม่ก็เขียนก็โทรมาบอกอยู่ว่า50
เออ
ก็เขียนไว้ก็เขียนไว้พร้อมบ่สนใจ ไปสนใจแต่ FC ห่วงเขาเจ้าห่วงเขาเจ้าหาเลขลงนี่แม่นี่แม่แม่นี่นี่นี่
โอ้ย
แม่สาล่าง50ตัวเดียวนี่แม่
แม่นบ่
แม่นล่างเด้
เขียนไว้อยู่แม่นบ่
แต่ว่ามันออกบนเนาะ05เนาะแม่เนาะก็ต้อง
มันไปออกบน
เออตัวเดียว
คือกันแม่ฝันนั่น57 57ลอยอยู่เทิงฟ้ามันก็ไปออกกัน257หรือ357ออกบน
จ้ะ
แม่ก็บ่รับแม่ก็ดี
ก็แม่
อันนี้มันก็บอกคักโพดแล้วว่าล่างออกแล้วยังตะบนวางสิ
แม่โทรมานั่นก็แม่โทรมากำลังสิอัดคลิปของเซียนชัยยาพอดีก็เลยเอาลงน้ำเซียนชัยยา
ก็ลง
ไปเบิ่งเด้อคลิปสุดท้ายนะคลิปสุดท้ายนะเสียงแม่อยู่ในเซียนชัยยาโค้งสุดท้ายเซียนชัยยา
แม่ได้ยินอยู่ในงานได้ยิน
เออ
เจ๊แดงมันอัด
โอ้ยงวดหน้าเอาใหม่เด้อแม่เด้อดวงตั้งบ่มีอีหลีดอกเออหลักดวงตั้งบ่มีของคุณกัลยาแล้วก็เน้นมาอยู่นี่07ข้างล่าง
เอาแม่จนมาถามเนาะว่า
แล้วก็50ข้างบน
มีอาจารย์ใดบ่มีอัน05 โอ้ มี 50
นี่ล่ะ
เอาซ้ำนี่ล่ะเจ๊แดง
จ้า จ้า ขอบคุณแม่เด้อ งวดหน้าสิบ่ซื้อนำไผดอกบัดนี้ ถ้าซื้อนำแม่ <laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ฮะ แฟนคลับเห็นว่าอยู่จังซี่นั่น มีอยู่จักหกเจ็ดคนนี่ล่ะ
บ่ค่ะ มาจากไส
ตั้งแต่มันกับผู้ฮักผู้แพงอะนะ ผู้ฮักผู้แพงลูกหลานนี่ล่ะ เขาก็ต่อไปว่า แม่ตู้กูฝันคิ้วคิ้วจังซี่นะ ก็ต่อไปต่อไปจังซี่นะ
ค่ะ เขาก็ อ๋อ ก็เลยขอเบอร์โทรกันมา
แต่เขาก็โทรมาถาม เขาโทร คุณกัลยา โทรนำกัน เขาก็โทรมาถาม
ตัวเดียวเพิ่นวงให้
มื้อเช้านี่ 07 โทรบอกหลานเนาะ ค่ะ นางแม่ว่าซั่น มันอยู่กรุงเทพฯเนาะ อันนั้น เอาเลขอันนี้ อัน มันโทรไปหาไอ้เด่นบ่ได้ว่าซั่น หลานมันขาย หลานไผมันขายเลข อันโทร 5005 แม่แน่ว่าซั่น บัดมาแล้ว เอามาแต่ไสอีก กูฝัน คันนั้นเขาสิมักว่า โอ้ ฝันดีเนาะยาย ฝันดีมันออกมันก็ไข่ ข้าบ่ฝันเมื่อคืนนี้มันบ่ได้เลข
ค่ะแม่ งวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
โอเค จ้า แม่ แค่นี้ล่ะ ไปธุระก่อนค่ะ สวัสดีค่ะแม่ จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม หวยคุณกัลยา เบิ่งดู 70 เพิ่นก็เน้นให้โค้งสุดท้ายที่ 07 เนาะ อันนี้ 50 ข้างบนมาออกล่างบ่ฮะ ข้างล่างออก 07 ข้างบนออก 05 เออ แม่น อันเห็นบ่ ผู้ใดว่าให้คุณกัลยาไม่เคยถูกสักที เลขเพิ่นน่ะเว้นถูกเว้นถูกเลยค่ะ เอางวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะ